สวัสดีเยาวชนทั้งหลาย ในชีวิตเราเจอปัจจัยเสี่ยงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ ยาเสพติด หรือการพนัน เหล้าเป็นเหตุทำให้ทะเลาะวิวาทและก่ออาชญากรรมได้ บุหรี่ทำให้เกิดโรคมากมาย ทั้งตัวเราและคนรอบข้าง พนันทำให้หมดตัว ไม่เคยทำให้ใครรวย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ท่าทางปฏิเสธปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ ด้วยท่าเต้นง่ายๆ เพื่อสุขภาพและชีวิตที่ดี ท่าแรก แกล้งป่วย สำหรับคนที่ถูกเพื่อนชวนให้ดื่มเหล้า เอามือซ้ายแตะหน้าผาก มือขวายื่นไปข้างหน้า แล้วบอกเพื่อนว่า ไม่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 ซ้ายไม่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 ขวาไม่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 ท่าที่สองหักสำหรับคนที่ถูกชักชวนให้ลองสูบบุหรี่ จีบมือทั้งสองข้างแล้วยื่นไปข้างหน้า บิดข้อมือและเอวไปพร้อมๆกัน เอ้าหัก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 ซ้ายหัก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 ขวาหัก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 ท่าที่สามฉีก ในกรณีถูกชวนให้ไปเล่นไพ่หรือแทงบอลหยิบไพ่หรือโพยบอลขึ้นมา ตั้งท่าสอยมะม่วง ถ้าพร้อมแล้ว ฉีก ฉีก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 ซ้ายฉีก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 ขวาฉีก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  ท่าสุดท้ายเพื่อแสดงพลังของพวกเราในการต่อสู้กับปัจจัยเสี่ยงทั้งหลาย พุ่งไปข้างหน้า ตั้งมือเป็นรูปกากบาทแล้วพูดคำว่า no ไป no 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 ซ้าย no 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 ขวา no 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 ทุกคนทำได้ดีมาก จากนี้ไปเราจะมาเต้นทวนอีกหนึ่งครั้ง เริ่มตั้งแต่ท่าไม่ หัก ฉีก และโน ถ้าพร้อม ไป ไม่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 หัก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 ฉีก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  ฉีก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  no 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 สุดท้ายถ้าผมให้สัญญาณชูสองแขนเป็นรูปกากบาทขึ้นเหนือหัว พร้อมตะโกนคำว่า no ดังๆ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม